สื่อการสอนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง ความหมายและความสำคัญของทรัพยากร จัดทำโดย นางสาวอัจจิมาศรีดา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐาน ส สามจุดหนึ่ง เข้าใจและสามารถบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและการบริโภค การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด ได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า รวมทั้งเข้าใจหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพ ตัวชี้วัด มาตรฐาน ส สามจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสาม ยกตัวอย่างการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันอย่างประหยัด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายและความสำคัญของทรัพยากรได้ สอง วิเคราะห์และจำแนกทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สาม ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากร ให้นักเรียนสังเกตภาพ ภาพแรกนะคะ ภาพทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภาพที่สอง ภาพทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภาพที่สาม ภาพทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภาพที่สี่ เป็นภาพทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เป็นรูปบ้าน ภาพที่ห้า ภาพทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นรูปโต๊ะกับเก้าอี้ ทรัพยากรหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน นักเรียนเคยใช้ประโยชน์จากทรัพยากรหรือไม่อย่างไร ตัวอย่างคำตอบ ใช้ต้นไม้เพื่อให้ร่มเงา ใช้บ้านเป็นที่พักผ่อนและอยู่อาศัย ที่บ้านของนักเรียนมีทรัพยากรอะไรบ้าง ตัวอย่างคำตอบ รถ เสื้อผ้า ต้นไม้ โต๊ะ เก้าอี้ นักเรียนคิดว่าทรัพยากรมีความสำคัญอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เป็นปัจจัยที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหาร นักเรียนจะทำอย่างไรเพื่อให้มีทรัพยากรใช้ได้นานที่สุด ตัวอย่างคำตอบ ดูแลรักษาทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าไม่มีทรัพยากรธรรมชาติใช้ในชีวิตประจำวันจะเกิดผลอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ ไม่มีป่า ไม่มีอาหาร ไม่มีอากาศที่บริสุทธิ์ให้หายใจ การที่มนุษย์กับธรรมชาติมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งผลกระทบนั้นอาจเป็นไปในทางที่ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น หรือทำลายให้เสื่อมโทรมลง ให้นักเรียนทำการบ้านตามที่ครูมอบหมาย แล้วนำส่งครูวันเปิดเรียนนะคะ การบ้าน ให้นักเรียนสำรวจทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น คะแนนเต็มสิบคะแนนค่ะ หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติ ได้แก่ สอง ทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ นักเรียนลองยกตัวอย่างดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ